โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมPinKung Channel ครับ อยู่กับเกม Minecraft Hardcore Part 9 นะครับ หายกันไปนานนะครับ สำหรับเกม Minecraft ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เที่ยวบ้านนิดหน่อย เพราะช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะครับ ไข่ไก่ปลาทิ้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหนมะนาวอยู่ไหน ดัน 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 เอาขังมะนาว ไม่นะมะนาว จะไม่อยากขังแกเลยอ่ะ ไม่ใช่ โอเค ปลาไข่ไก่ เผา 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 เผาซะเลย โอเค ไม้ไม่ว่า โอเค เราจะไปหาเมืองลงกัน ไก่น้อย นะ หาเมืองลงกันดีกว่า เอ๊ะ โอ้โห เรื่องเยอะ นะ ตอกแตก ตอกแตกไปแล้วกัน มองพื้นเดินเอ็ดขึ้น ฮาดี จงเหมือง นะ เอ๊ะ ยังจะล่วงลงมาดูเนาะ นะ โอเค เสียงอะไร หมดซะแล้ว ที่นี่มีอะไรไหม ไม่มี เราจะได้กลับ เสียงนี่แหละ อ้าว สวัสดีครับซอมบี้ I believe I can fly.
ไม่ต้องมายุ่งกับเรานะ นี่ที่นี่มันยาวนะ โอเค โอ้โห ยาวซะเหลือเกิน อ่ะ จบแล้ว ถามว่าคุณเวิร์กไปไหนนะครับ คุณเวิร์กก็ ติดธุระเหมือนกันนะ ก็เลยไม่ได้มา cast ด้วยกันกับพวกเรา โอเค เฮ้ย โอเค ถ้าเกิดคุณเวิร์กอยู่ก็น่าจะสนุกมากกว่านี้นะครับ แต่เสียดายคุณเวิร์กก็ติดธุระเหมือนกัน อันนี้ผมก็เพิ่งว่างเหมือนกันนะ ช่วงนี้มันช่วงหยุด3วันครับ ก็เลยว่าง ปักแล้วปักอีก ฮะ ทอง โอเค เพชร ขึ้นบนเหล็ก โอเค โอ้เห็ดเพียบเลย ทำไมทำนี้เห็ดมันเยอะอย่างเงี้ย เหล็ก เดี๋ยวปักไฟให้ทั่วก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเดินมาเอา เพราะเมื่อกี้กระตุก โอเค เหล็กกันดีกว่า โอเค โอ้เหล็กเพียบเลยบนเพดานเนี่ย โอเค ต่อไปก็เหล็กที่พื้น ได้ยินเสียงน้ำไหม สงสัยคิดไปเอง เฮ็ด เอาไปปลูกแถวบ้านหน่อย ทีนี้ลาวาเยอะซะแล้วกัน ปิดมันอย่างเงี้ย รออะไรวะมันไป ก็ไปช้าโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ตัวอะไรเขียวๆน่ะ โอ้ กี้เราเห็นอีกตัวหนึ่ง โอ้ นี่ไงทางลงไป ตรงนี้ของเรา ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย สงสัยต้องทำอย่างนี้ซะละ มีสำรวจน่าจะหมดแล้วแหละ ไปฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้ยังไม่หมด เป็นพวกเรดสโตนนะฝั่งนี้ โอ้ ยังมีไกลเลย โอเค กดชิปเดินต่อ ถ้ามีสกิลตั้นตัวนี้นี่ โอ้โห สวยไป มันต้องมีอะไรสิ เราเดินมาสักขนาดนี้แล้วมันต้องมีอะไรสิ ไม่นะ มันสิ้นสุดแล้วเหรอ โถ เฮ้ย ยังมีต่อ สักครู่นะ มีอะไรไหม หรือมันจบแล้ว น่าจะจบแล้วแหละ เหงาแตก ดีเนี่ยพกมาเยอะ นี่ครับขุดไป ตรงนี้ รีสโตน รู้สึกตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เหลือทางที่ยังขุดเหลือๆของเขาอยู่ อ่ะ มีบ่อลาวาอีกบ่อนึง โอ้อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวสักครู่ อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็น ตอนนี้เราสร้างบังเกอร์กันตัวเองก่อน สเกลตัน มันจะมาทางไหนก็ไม่รู้ สเกลตันรอเราแป๊บนึง มีอีกไหม โอ้โห โอ้ยเลวินกว้างมากเลยนะเนี่ย ให้สิ่งที่เราจะให้ไหลมันก็คือน้ำ Diamond เจอ diamond แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะครับว่ามีกี่ก้อน ที่ในข้างๆเนี่ยต้องมีลาวา ระวังมันพิเศษ น่า โอ้โห ยากมากเลย เดี๋ยว นั่น มีลาวาจริงด้วยใต้พื้น ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอเคตรงนี้ปลอดภัย 1ก้อน 2ก้อน 3ก้อน 4ก้อนนะครับ ได้ไดมอนด์มาอีก4ก้อนนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ผมว่าเรากลับก่อนดีไหมครับ ผมว่าควรจะกลับก่อน นะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าจะมาลุยตรงนี้ เอาให้มันจบ นะ เพราะว่าเจอบ่อลาวาทีเดียวนี่รู้สึก นานมากเลยนะ ลุยแต่ละ part ยังไม่จบเลยเนี่ย ลืมประมาณ 3-4 part แล้วเนี่ย ยังไม่จบเลย เอ๊ะ อะไรวะ เล่นนาน แค่นี้ก็กระโดดพลาด โอ้โห เราเนาะ โอเค เราจะกลับขึ้นไปกันดีกว่า ข้างบนน่าจะมืดแล้วแหละ ฮะ มืดจริงๆด้วย สักครู่ โอ้มือชาสักครู่ครับ โอเคกลับมากันต่อ สูงมาก โอเค ซอมบี้ เราไม่รู้จักกัน ก็เราบอกว่าเราไม่รู้จักกัน ไป เราไม่รู้จักนายออกไป ออกไปพวกข้าไม่รู้จักเจ้า ออกไป ตอนนี้ครับใส่เกียร์หมากลับบ้านแล้วครับ นอนแล้วครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ครับ เราก็ได้ซุปเปอร์เพิ่มมาอีก4ก้อนครับ ผมว่าวันนี้ก็น่าถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ที่จะต้องปิดคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย